สวัสดีครับ สวนวังน้ำขานขอนำเสนอการ ปรับชุดโซลาร์เซลล์ แบบมีแบตเตอรี่ มาเป็นการต่อใช้ไฟโซลาร์เซลล์กับปั๊มชักขนาด 1 นิ้วนะครับ นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ ขนาด 250 วัตต์ครับ 4 แผง นำมาต่ออนุกรมกันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือตัวอย่าง ของการอนุกรม เมื่อเราได้ สายไฟขั้วบวกขั้วลบจาก โซลาร์เซลล์แล้วนะครับ ก็นำมาลงในตู้ เก็บอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ซึ่งประกอบด้วยแบตเตอรี่ control charger อินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ก็คือ สายไฟขั้วบวกขั้วลบของ โซลาร์เซลล์นะครับ ต่อด้านล่างของเบรกเกอร์ ส่วนด้านบนขั้วบวกขั้วลบ ของ สายไฟ ปลั๊กเสียบนะครับ ซึ่ง สายไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเอาลอด ลงด้านล่างนี้ แล้วก็โยงมาที่ เอาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำปลั๊กสายไฟตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นของปั๊มชัก ซึ่งเราจะโยงสายไฟไปนะครับโน่นนะ ที่ลำน้ำขานนะครับ ห่างจากจุดนี้ไปประมาณ 60 เมตรนะครับ เมื่อเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว เครื่องก็จะทำงานแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เครื่องทำงานแล้ว นี่ก็คือ ท่อ PVC ใช้ดูดน้ำ 1 นิ้วนะครับ ยาว 8 เมตร นี่ก็คือกล่องเก็บปลั๊กไฟ ซึ่งทำเองนะครับ แล้วในนั้นก็จะมี dimmer ควบคุมแรงดันไฟฟ้าด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือน้ำที่ได้จาก ปั๊มชักนะครับ เป็นแบบ 2 ท่อนะครับ ขนาด 4 หุน ได้น้ำขนาดนี้นะครับ นี่ก็คืองบประมาณค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะครับ อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับ